สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ กิจกรรมใหม่จะมาอีกแล้วนะฮะในวันพรุ่งนี้นะฮะก็คือวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะฮะเป็นกิจกรรมวันแห่งความรักนะฮะวันวาเลนไทน์ นะครับ ก็มาเฉลิมฉลองนะฮะ ในวันอังคารที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 3 วันเองนะครับไม่ยาวมากนะครับ โบนัสก็คือคุณจะได้ลูกอมนะฮะจาก XL จากการเดินกับบัดดี้นะฮะเพิ่มขึ้นแล้วก็ รับประกันว่าได้ลูกอม XL 2 เม็ด จากการวิวัฒนาการโปเกมอน นะครับลูกอม XL ไว้ทำอะไรนะครับลูกอม XL ก็ เอาไว้พัฒนาโปเกมอนร่างนั้นไม่ใช่ร่างสิ ชนิดนั้นๆนะครับจากเลเวล 40 ไปจนถึงเลเวล 50 นะครับคนที่จะได้รับลูกอม XL ต้องมีเลเวล 31 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทิมเมียนนะครับหรือว่าเจ้า ฟูฟูนะ ทิมเมียนนะครับก็สามารถพัฒนาร่างนะฮะเป็นทรงหัวใจได้นะครับ ก็จะได้เฉพาะ 3 วันนี้เท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวจะมีทิมเมียนร่างธรรมดามาด้วยนะครับ ก็หาตัวที่ดีๆแล้วก็พัฒนาร่างเป็นทรงหัวใจเก็บไว้นะครับเพราะว่ามันจะมาแค่ปีละครั้ง นะฮะ ซึ่งมันสามารถ ปรับไปปรับมาได้นะครับแต่ว่าร่างหัวใจเนี่ยจะได้เฉพาะช่วงวาเลนไทน์เท่านั้นนะครับ แล้วก็โปเกมอนที่จะเกิดในธรรมชาตินะครับ พูดถึงโอโดริโดริก่อนนะครับโอโดริโดรินะฮะหรือว่าโอริโคริโอเนี่ยนะครับ จะเกิดตามทวีปเหมือนเดิมนะครับเปิดตามทวีปเหมือนเดิมนะครับ ของเราอยู่ในเอเชียจะได้ อ่อนช้อยนะนี่ครับเขาเรียกสไตล์อ่อนช้อยนะครับ ฟาเบเบก็เหมือนกันนะครับของเราจะได้ สีน้ำเงินนะครับ ที่อื่นเขาจะได้สีอื่นนะครับ อ่ะตัวที่จะเกิดนะฮะก็จะมีสนับบูหรือว่าบูนะครับบลูนะครับตัวนี้ PPD นะ ร่างที่2 PPD นะครับเอเนโคตัวนี้ก็สะสมหา shiny นะฮะเลิฟคัตก็เช่นกันนะครับ ฟาเบเบ้ดอกไม้สีแดงน้ำเงินแล้วก็เหลืองนะครับของเราจะได้เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ทิเมียน คือตัวนี้ที่จะพัฒนาเป็นร่างที่เป็นหัวใจได้ก็หา shiny ด้วยนะครับผมยังไม่มีสักตัวเลย นะครับ แล้วก็โอโดริโดรินะครับ ขึ้นตามภูมิภาคของเราจะเป็นตัวนี้ นะฮะสไตล์อ่อนช้อยนะฮะหรือเกอิชานะในมาจากได้จากเกอิชา แล้วก็ตัฟฟูหรือว่านุยโคมะตัวนี้หา shiny นะครับ แควกนะครับนี่ นะหา shiny เก็บไว้เดี๋ยวรอ Community Day เขาได้ท่าพิเศษแต่ตอนนี้เขาก็เก่งอยู่นะตัวนี้ร่าง3ร่าง2ร่าง3ร่าง2มั้งครับ ก็เก็บดูนะฮะเอาไป PVP ได้อยู่ นะฮะแล้วก็ เกิดยากหน่อยก็จะมีโรสเลียนะครับตัวนี้ PVP ดีมากนะครับ เก็บไว้ด้วยนะครับ ฟาเบเบ้สีขาวกับสีส้มนะครับก็หาตัวดีๆไว้ละกันนะครับ การเผชิญหน้าในงานวิจัยจริงๆฟาเบเบ้นะครับรู้สึกจะ เอาไป PVP ได้ด้วยนะครับ หาไป PVP ด้วย การเผชิญหน้ากับงานวิจัยภาคสนามก็คือ quest หมุนเสานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ มีข้อมูลมาผมก็จะมาบอกว่า คุณอยากได้สนับบูเนี่ยต้องไปหมุนเสาที่ มีคำว่าอะไรนะครับโรสเลียเนี่ยนะครับโอ้สองตัวนี้ PVP เก่ง แล้วก็จะมีสปินด้านะครับหรือว่า เจ้าหมีมึนเนี่ยนะครับจะมีลายรูปหัวใจจะมาเฉพาะวันวาเลนไทน์เท่านั้น ไม่ใช่จะมาเฉพาะกิจกรรมวาเลนไทน์เท่านั้น quest น่าจะเป็นโยนบอลเข้าเกรด5ครั้งต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็มีนี่ฮะแชมพูหรือว่าปาลูลุนี่ตัวนี้มี shiny แล้วก็มีร่างด้วยนะครับ รู้สึกจะร่างมีร่างที่ เอาไป PVP ได้ด้วยนะก็หาเก็บ นะเลิฟดิสเลิฟคัทก็หา shiny ทิมเมียนหา shiny นุยโคมะหา shiny แล้วก็คำท้าทายนักสะสมนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาบอกเช่นกันนะครับก็ เขาคงจะให้เราหาจับตัวไหนพัฒนาร่างอะไรนี่แหละ แล้วก็จะได้รับ XP กับ Stardust แล้วก็ได้จับโรสเลตนะครับตัวนี้ PVP จริงๆนะฮะร่าง2แล้วก็ไอเทมอวตารใหม่นะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับเป็นถือ อะไรนะเขาเรียกอะไรเนี่ยนะฮะเครื่องดนตรีสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้นะครับใครอยากได้ก็ เอาแทมบูรีนแทมบูรีน นะใครอยากได้ก็ซื้อเอาละกันนะครับ แล้วก็เสาโปกโชว์ตัวโปเกสต็อปใหม่นะฮะก็ไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกัน นะฮะก็น่าจะเป็นเลิฟดิสป่ะ ไม่แน่ใจหรือว่าตัวอื่นนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน โบนัสพิเศษสำหรับเทรนเนอร์ในบราซิลซึ่งของเราไม่เกี่ยวเขาจะได้รับ XP 2 เท่า อยากไปเหมือนกันนะคานิวัลที่บราซิลอะครับ แล้วก็งานวิจัยจำกัดเวลาแบบเสียเงินก็คือ1เหรียญ1เหรียญก็น่าจะขายให้เรา19 บาทนะครับ คือไอพวกงานวิจัยที่ซื้อเนี่ยนะฮะซื้อเสร็จไม่ต้องทำอะไรนะฮะถึงเวลาเนี่ยมันจะเด้ง quest เข้ามาเองอยู่ในหน้า อีเวนต์นะครับหน้ากิจกรรมก็จะได้ Stardust ได้น้ำหอม2ชิ้นแล้วก็ได้เผชิญหน้ากับ ไอหมีมึนรูปหัวใจนะครับก็19 บาทเองซื้อเล่นไปเถอะนะครับสนับสนุนเกมด้วยนะครับ จะได้เล่นเกมนี้นานๆนะครับอ่ะประมาณนี้ครับผมเล่น3วันเองนะครับจากวันที่13ถึงวันที่15นะครับก็ตามหากันนะครับตัวอื่นก็ ต้องไปต่างประเทศอะของเราเป็นตัวนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ